พุทธังสารณังคัจฉามิ ธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสารณังคัจฉามิ
กำหนดพุทโธถี่ๆถ้าพุทโธถี่ๆได้เวลาเราถูกทิ่มถูกแทงเสื้อเกราะเราหนักแน่นแข็งแข็งพอจะกลายเป็นเกราะเหล็กแทงไม่เข้า ปกติ ไอเรานะไม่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 มีเกราะเหล็กเลยแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่นุ่งห่มก็ยังเสื่อขาด เครื่องนุ่งห่มของเรายังขาดยังเป็นรูอยู่ตลอด เราเลยไม่มีเกราะหุ้มจิตหุ้มใจของเรา ปกติชีวิตที่ผ่านมาก็มีแต่ทำตามใจมาโดยตลอดเมื่อทำตามใจมาโดยตลอด ใจเราเลยอ่อนแอเพราะเราไม่เคยฝึกไม่เคยฝืน ไม่เคยบึกไม่เคยบืนมีแต่ไหลลงทางต่ำ หมายเอาเรามุ่งมั่นเรามุ่งหมายหากินหาอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแบบฆราวาสแบบโลกียวิสัยมาโดยตลอดที่เรามาทำอย่างนี้เหมือนเราจะ ถ้าเป็นรถหรือว่าถ้าเป็นจิตใจก็ลักษณะเราบึกเราบืนให้ขึ้นที่สูง เราจะยกจิตให้เหนืออารมณ์ ถ้า เราอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้ยกอะไรล่ะมุดไต่ขอบด้วงวกไปเลยเวียนมาอยู่ที่เดิมหลงมืดหลงแจ้ง หลงวันหลงคืนหลงเดือนหลงปีเฉยๆแต่วันเวลามืดแจ้งมันกลืนกินชีวิตเรามาโดยตลอด สิ่งที่เหลืออยู่นี่ในชีวิตของเราเนี่ย สิ่งที่ผ่านมามันหมดไปโดยแท้จริงมันตายโดยแท้จริง กำหนดพุทโธถี่ๆถ้าพุทโธถี่ๆได้เวลาเราถูกทิ่มถูกแทงเสื้อเกราะเรามันทุกวันนี้มันเป็นเกราะเหล็กนี่แหละถ้ามันหนักแน่นแข็งแข็งพอจะกลายเป็นเกราะเหล็กแทงไม่เข้า ปกติ ไอเรานะไม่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 มีเกราะเหล็กเลยแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่นุ่งห่มก็ยังเสื่อขาด เครื่องนุ่งห่มของเรายังขาดยังเป็นรูอยู่ตลอด เราเลยไม่มีเกราะหุ้มจิตหุ้มใจของเรา ฉะนั้นคำบริกรรมพุทโธจะเป็นเกราะอัดเกราะธรรมเกราะเหล็ก คอยห่อหุ้ม หัวใจของเราไม่ให้ กระทบกระทั่งและกระเทือน ไม่ให้บาดเจ็บไม่ให้ชอกช้ำจนเกินไป
พุทธังสารณังคัจฉามิ ธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสารณังคัจฉามิ